อุทัยธานี เมืองรองสุดน่ารักที่ไม่ว่าใครมาก็ต้องหลงรัก ที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายค่ะ ของกินก็อร่อย แถมผู้คนก็ยังน่ารัก ใครมาเที่ยวเมืองอุทัยแล้วยังไม่รู้ว่าจะไปพักที่ไหน วันนี้ชิลไปไหนรวบรวมมาให้แล้วค่ะ กับ แปด ที่พักอุทัยธานี เมืองรองสุดชิลใกล้กรุงเทพอัปเดตใหม่ล่าสุด ใครชอบที่ไหนก็เตรียมจองเลยค่ะ มาเริ่มกันที่แรกกับบ้านต้นไม้โฮมสเตย์ค่ะ ที่นี่เป็นที่พักสไตล์ loft มีความเป็นปูนเปลือยดิบๆเท่ๆ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง บริเวณรอบๆ รายล้อมไปด้วยต้นไม้สมกับชื่อบ้านต้นไม้จริงๆค่ะ ห้องพักของที่นี่จะมีให้เลือกทั้งแบบวิวสวน รับความสดชื่นจากต้นไม้สีเขียวชอุ่ม และวิวน้ำที่มองเห็นบ่อปลาคาร์ฟสีฟ้าสดใส ใครชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามใจชอบเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ภายในที่พักยังมีบ้านต้นไม้คาเฟ่ไว้ให้บริการ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าที่พักค่ะ ใครมาพักที่นี่จะได้รับเครื่องดื่มสองแก้วต่อหนึ่งห้องไปเลยฟรีๆ ส่วนใครที่อยากทำกิจกรรม ที่นี่เขาก็มีทั้งปั่นจักรยาน และกิจกรรมชมหิ่งห้อยครบครันมากๆค่ะ ถัดมากับ Uthai Heritage ที่พักที่เคยเป็นโรงเรียนมาก่อนค่ะ แต่ได้รับการรีโนเวทใหม่ จนกลายเป็นโรงแรมสุดน่ารัก ถึงแม้จะเปลี่ยนมาเป็นโรงแรมแล้ว แต่ที่นี่เขาก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็นโรงเรียนไว้ได้ครบครันเลยล่ะค่ะ ทั้งเสาธงบริเวณด้านหน้าที่พัก ห้องต่างๆที่มีการตั้งชื่อตามห้องภายในโรงเรียน เช่นห้องครูใหญ่ ห้องประถม ห้องมัธยมเป็นต้น การตกแต่งของที่นี่จะเป็นสไตล์ boutique hotel ออกแบบโดยอาจารย์วรพันธ์คล้ามไพบูลย์สถาปนิกชื่อดัง ทำให้ที่นี่ไม่ใช่แค่ที่พักที่มีความสะดวกสบาย แต่ยังเป็นสถานที่ถ่ายรูปน่ารักน่ารักอีกด้วยค่ะ ใครที่ชื่นชอบความคลาสสิก คิดถึงบรรยากาศสมัยเรียน ห้ามพลาดที่นี่เลยค่ะ อีกหนึ่งที่พักที่บรรยากาศร่มรื่นมากๆค่ะ ใครชอบธรรมชาติรับรองว่าต้องถูกใจแน่นอน กับเรือนคุณแม่โฮมสเตย์ที่นี่นอกจากจะเป็นที่พักที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว บรรยากาศภายในที่พักยังมีต้นไม้เยอะมากๆค่ะ ห้องพักส่วนใหญ่จะทำจากไม้ ด้านในห้องพักให้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นเบาๆ สามารถนั่งห้อยขาที่บริเวณระเบียงได้ค่ะ หรือใครที่อยากชมวิวสวยๆของแม่น้ำเจ้าพระยา เขาก็มีห้องพักด้านหน้าไว้ให้บริการเช่นกันค่ะสำหรับใครที่ต้องการไปเที่ยวที่อื่นต่อก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะที่นี่ตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวมากมาย เดินทางสะดวกสุดๆ มาต่อกับอุทัยธานีรีสอร์ท ที่พักในตัวเมืองที่มีให้เลือกหลากหลายแบบ ทั้งห้องฝั่งพูลวิลล่า ที่สามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำสีฟ้าใส และห้องพักสไตล์ loft ที่มีความดิบๆเท่ๆ มาพร้อมกับวิวสวนสุดร่มรื่น ที่นี่ไม่เพียงแต่มีห้องพักให้เลือกหลายแบบเท่านั้นนะคะ แต่มีมุมถ่ายรูปสวยๆเพียบเลยล่ะค่ะ บริเวณสวนมีการประดับตกแต่งด้วยซุ้มหินที่เขียนชื่อที่พักเอาไว้ เหมาะแก่การมานั่งถ่ายรูปเช็คอินสุดๆ แถมยังมีต้นไม้และดอกไม้นานาชนิดรายล้อมรอบๆที่พักค่ะ ภายในห้องพักมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบครัน ใครที่กำลังมองหาที่พักในเมืองที่มีความสะดวกสบายมีสระว่ายน้ำและมีมุมถ่ายรูปสวยๆ ต้องมาเช็คอินที่นี่เลยค่ะ My อุทัยโฮเทล ที่พักสไตล์มินิมอล คุมโทนสีขาวสะอาดตา ตั้งอยู่ในตัวเมืองอุทัยค่ะ ทำให้เดินทางไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆได้สะดวกสุดๆ ห้องพักที่นี่มีให้เลือกหลากหลายแบบค่ะ ทั้งแบบ bunk bed ห้องนอนที่มาพร้อมเตียงสองชั้น เหมาะสำหรับเด็กๆ และแบบ Deluxe King ที่ภายในจะเป็นเตียงขนาด King Size สามารถมองเห็นวิวภูเขา และวัดสังกัดรัตนคีรี สถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตของอุทัยธานีได้ค่ะ แถมด้านล่างบริเวณเคาน์เตอร์เช็คอินยังมีการนำโต๊ะเก้าอี้หมอน และของตกแต่งต่างๆ มาวางไว้ค่ะ เป็นมุมถ่ายรูปสุดเก๋ ใครชอบความมินิมอลโทนสีขาว clean clean รับรองว่าถูกใจที่นี่แน่นอนค่ะ Art and Hours Cafe and Bed ที่พักสีขาวรูปทรงสามเหลี่ยม ตั้งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนา ที่นี่เป็นที่พักเปิดใหม่ที่ต่อยอดมาจากคาเฟ่ ห้องพักของที่นี่มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ห้องเท่านั้นค่ะ ทุกห้องจะตกแต่งเป็นสไตล์เดียวกันทั้งหมดคือคุมโทนสีขาว ภายในห้องจะแบ่งเป็นสองชั้นค่ะ ขึ้นไปนอนด้านบนก็ได้บรรยากาศอีกแบบ ประตูห้องพักเป็นกระจกใสที่สามารถมองเห็นวิวทุ่งนาสีเขียวขจีได้ค่ะ มาพร้อมกับอ่างอาบน้ำส่วนตัว และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อีกทั้งยังมีบริการหมูกระทะที่ส่งตรงถึงหน้าห้องพัก และคาเฟ่ที่มีขายทั้งชานมไข่มุก และอาหารจานเดียว อย่างซี่โครงหมูอบซอส พิซซ่าฮาวาเอียน เฟรนช์ฟราย แม้จะเป็นที่พักเล็กๆ แต่บริการทุกอย่างครบวงจรจริงๆค่ะ มาต่อกันที่หุบป่าตาดไบค์แคมป์ที่มีห้องพักให้เลือกสองแบบ นั่นก็คือสไตล์ modern loft และ Nordic style ที่นี่ได้แรงบันดาลใจมาจากความชื่นชอบในการปั่นจักรยานของเจ้าของที่พักค่ะทำให้สไตล์การตกแต่งมีความเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร เพราะมีการนำอะไหล่จักรยานมาใช้ในการตกแต่ง ทั้งยังมีบริการเครื่องครัว สามารถนำของสดมาปรุงอาหารทานเองได้ค่ะ และด้วยความที่นี่มีจำนวนห้องพักค่อนข้างน้อย ทำให้ที่นี่มีความสงบและเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ ภายในที่พักยังมีร้านกาแฟให้บริการ มีเครื่องดื่มและของทานเล่นมากมาย นอกจากนี้ยังมีบริการนำปั่นจักรยานระยะทางสั้นๆ ไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรค่ะ พาไปชมธรรมชาติ ดูวิถีชีวิตชุมชนอีกด้วยค่ะ นักปั่นคนไหนมาพักที่นี่ รับรองเลยว่าต้องติดใจอย่างแน่นอน ปิดท้ายกับแพบ้านๆ อีกหนึ่งแพพักสุดชิลริมแม่น้ำสะแกกรัง มีการตกแต่งสไตล์วินเทจ มาพร้อมกับมุมถ่ายรูปสวยๆเพียบเลยล่ะค่ะ ด้านหน้าแพยังมีระเบียงนั่งเล่นให้นั่งชมวิวเพลินๆอีกด้วยค่ะ ภายในห้องพักจะแบ่งเป็นสองโซนค่ะ คือบริเวณต่างด้านนอก และเตียงแยกในห้องเล็กๆ ที่นอนจะเป็นฟูกที่รองด้วยเสื่อ มีผ้าห่มเป็นผ้าแพร ให้บรรยากาศเหมือนย้อนไปสมัยอดีตเลยล่ะค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งที่พักที่นิยามความ slow life ของอุทัยธานีได้ดีเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา